กับสวัสดีครับ ก่อนค่ำวันนี้ทดสอบอีกหนึ่งขั้นครับผมแรงดึง สิบแปด กิโล เป็นรุ่นโรนินครับผม คันลำดับที่ สองร้อยหก นะครับ ใหม่ๆครับทดสอบโดยช่างโจ ก็เป็นการทำความคุ้นเคยกับ คันธนูนะครับ แล้วก็ทดสอบการใช้งานว่า มีชำรุด ตรงไหนไหมครับผม ก็ยิงไปจนจนจะหมดกล่องนี่แหละครับ อัดไปเรื่อยๆแล้วทดสอบดูว่า คันธนู เสียหายไหม ใช้งานต่อไปได้ไหมครับผม ทดสอบให้ ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนถึงมือลูกค้าครับ คนถนัดซ้าย มาใช้งานธนูขวา ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้า ฝึกซ้อมนะครับ ครึ่งกล่องละ จัดให้หมดเลย จัดไปเรื่อยๆ เหลืออีกเจ็ดนัดนะครับ เสียงลูกเกาะกลุ่ม ชนกันดังปักเลย อืมกลุ่มดีกลุ่มดีครับ เหลือสามนัดสุดท้าย อ้าวนัดสุดท้ายมาแล้วครับ ไปชมผลงานด้านหน้าครับ โอ้ กองจึ้มกึ้มเลย ดูดูด้านหลังก่อนทะลุ โอ้ ด้านหลังก็ ทะลุกันเป็นแถวเลยครับ ถ้าลูกเล็กจะทะลุมากกว่าลูกใหญ่นะครับ ก็คันนี้เช็คแล้วผ่านครับผม แรงดึง สิบแปด กิโล สิบแปด กิโลกรัม เดี๋ยวเทียบปอนด์ให้นะครับ จะถึง สี่สิบ ปอนด์ไหม ก็ จะหนักๆตึงๆมือหน่อยนะครับ แรงขนาดนี้ ขอบคุณครับผม